สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้หมอวาดจะมาดูดวงของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนประจำเดือนสี่ก็คือเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ภาพรวมการพยากรณ์โดยไม่ได้ชี้นำใครเป็นคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดของใครมาตั้งนะคะ ดังนั้นคลิปนี้จึงเป็น general reading การพยากรณ์ล่วงหน้าของชาวราศีมีนเท่านั้น ชาวราศีมีนขาในเดือนสี่เมษายนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินอุปสรรคนะคะ ความรักแบบคู่รักสามีภรรยานะคะ ส่วนหนุ่มโสดสาวโสดชาวราศีมีนแยกคลิปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสีมงคลเลขเด่นเลขให้ทรัพย์เลขให้คุณนะคะ ก็จะเจอในคลิปนี้ทั้งหมดนะคะ สุขภาพร่างกายต่างๆเนาะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีมีนทั้งหญิงและชายทุกเพศทุกวัย ดวงของคุณมีโอกาสเกิดและไม่เกิดตามการพยากรณ์ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เจาะจงอายุ ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด อยากรู้ส่วนตัวทักถามเพื่อดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับ ชาวราศีมีนถึงแม้คุณจะมีช่วงระยะเวลาที่เป็นมีนเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงวันช่วงราศีช่วงมีน ช่วงวันที่ แต่ว่าคุณยังมีนักษัตรนะคะ รวมถึงวันเดือนปีเกิดที่แตกต่างกัน บุญกุศลหนุนดวงชะตาแตกแตกต่างกันไปด้วย ดังนั้นใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้ดูคลิปราศีอ่าไม่ใช่ค่ะ คลิปนักษัตรประจำนักษัตรปีไทยนะคะ เราเกิดมาเราต้องมีเรารู้นักษัตรนะคะ เราไม่ได้รู้ราศีก่อน เรารู้ว่าเราเกิดปีชวดฉลูขานเถาะกระต่ายหมาแมวเอ่อโทษค่ะแมวไม่มีกระต่ายหมาละกาไก่จออะไรอย่างเงี้ยนะคะม้าอะไรเงี้ยเรารู้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่าการเสริมดวงของปีหกสี่นี้ทำแบบไหนแล้วเราค่อยมาเจาะราศีในแต่ละเดือนหมอว่าทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะครบทุกนักษัตรหนึ่งนักษัตรหมอว่าตีคุมวงในคุบวงในสิบสองราศีเลย เพราะฉะนั้นคลิปสั้นๆแต่ครบสิบสองราศีแล้วการทำบุญที่เสริมดวงชะตาตรงกับปีใหม่ไทยด้วยยิ่งดีใหญ่รีบไปดูซะนะคะแล้วก็ไปดูเจาะราศีของคุณมาว่ากันที่ชาวราศีมีนนะคะในเดือนสี่เมษายนนี้นะ ชาวราศีมีนภาพรวมของคุณนะคะเรามาดูอารมณ์และความรู้สึกแบบรวมๆแบบรวมๆเดือนนี้เอาอยู่หรือไม่เอาอยู่หรือว่าเหนื่อยหรือว่าอะไรเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่สำหรับคุณแต่อย่างที่บอกค่ะก็ไม่ได้เหมารวมทุกคนนะคะแต่เป็นเดือนที่ ถ้าคนที่ตกระกำลำบากอยู่ชาวราศีมีนตกระกำลำบากตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ จะมีคนยื่นมือเข้ามาเหมือนเป็นที่ปรึกษาเข้ามาช่วยเหลือจะด้วยรูปแบบไหนขึ้นอยู่กับฐานบุญของคุณว่าคุณเกื้อกูล กัลยาณมิตรเอาไว้ด้วยบุญกุศลแนวไหนนะคะให้ใจแลกใจเอาไว้หรือเปล่าทุกคนจะยื่นมือกลับมาช่วยด้วยความเมตตาด้วยความใจดีด้วยความเป็นมิตรก็จะกลับเข้ามาใครและเช่นเดียวกันค่ะชาวราศีมีนที่มีดวงที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วมันก็ขึ้นอยู่เวลาเกิดเวลาตกฟากด้วยถ้ามีดวงอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วไม่แปลกเลยที่ชาวราศีมีนจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเพื่อนสนิทมิตรสหายคนในครอบครัวแล้วแต่ที่ชาวราศีมีนจะทำได้เพราะฉะนั้นมีนเป็นได้ทั้งผู้รับและเป็นมือที่ยื่นให้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนจึงหมายความว่าในเดือนนี้ต่อให้คุณมีปัญหาก็จะมีคนมาช่วยหรือว่าถ้าถ้าคุณเป็นคนที่มีอยู่แล้วคนก็จะมาขอคำแนะนำจากคุณมองเห็นคุณเป็นที่พึ่งนะคะเป็นที่พึ่งที่บวกมากๆด้วยนะคะชาวราศีมีนในเกณฑ์ของเดือนเมษายนนี้นะคะเออบอกก่อนใครที่ชอบดูลัคนาเดี๋ยวหมอวาดทำให้แล้วตอนนี้หมอวาดกำลังเรียน โหรวิชาโหรนะคะครูโหรเนาะก็จะพยายามทำให้ประสบความสำเร็จแล้วจะได้มาแบ่งปันตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูดวงเป็นฟรีๆแบบนี้นะคะนะคะช่วยกันช่วยกันแล้วกันเนาะ อ่ะทีนี้ในในเชิงของไพ่ทาโร่เนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าชาวราศีมีนในเดือนสี่เมษายนนี้จะเป็นเดือนที่มีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์คุณอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานถึงแม้คุณกำลังตกงานอยู่ก็จะมีคนเนี่ยนะคะเข้ามาบอกคุณถึงแนวโน้มว่าคุณจะได้งานนะลองไปสมัครงานที่นั่นสิลองไปสมัครที่นั่นสิอาจจะมีแนวทางมาให้แต่ขึ้นอยู่กับคุณจะรับความหวังดีนั้นไหมและขึ้นอยู่กับคุณว่าความสามารถคุณอ่ะมันมีความพร้อมแค่ไหนบุญมีแต่กรรมบังก็คือตัวเองไม่ได้ฝึกฝนมาเลยแต่โชคดีว่ามีงานเข้ามาแต่ตัวเองไม่ได้ฝึกทักษะของตัวเองก็จะส่งผลให้ตัวเองไม่กล้าไปสมัครงานก็คือตกงานดวงได้งานแต่ตัวเองไม่พร้อมเองเห็นไหมคะคนที่จังหวะดวงดีมันดีนะคนนั้นก็เอาข่าวมาบอกแต่ตัวเราเองอะ ไม่พร้อมเองเพราะฉะนั้นทุกดวงชะตาอย่าไปรอให้อะไรมันเกิดเพราะฉะนั้นต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองให้มีประสิทธิภาพตลอดเวลานะ การงานมีความร่วมมือที่ดีคนที่เป็นเจ้าของกิจการลูกน้องก็กลับมาร่วมมือที่ดีฟ้าหลังฝนสดชื่นคนที่ปิดตัวไปจะด้วยโรคภัยไข้เจ็บโรคโควิดโรคอะไรระบาดชาวราศีมีนจะกลับเข้ามาเปิดใหม่อีกมีข่าวดีนายจ้างราศีมีนที่เป็นลูกจ้างนายจ้างอาจจะเป็นราศีอะไรไม่รู้แต่อาจจะส่งข่าวให้ราศีมีนไงด้วยความช่วยเหลือไงอ่ะกลับมาทำงานนะนี่เป็นแบบนี้นะคะข่าวดีเริ่มเบ่งเบ่งบานนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงของฟ้าหลังฝนแล้วแต่ในเรื่องของการงานใครที่ทำงานค้างคาคาราคาซังอยู่ก็จะมีคนที่ร่วมมือเข้ามาช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่มองอยู่นะถ้าคุณเกียจค้านส่งผลให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยตกและปลิวและตกกระป๋องก็ยังได้ถ้าดวงของคุณขยันการประเมินผลคุณก็จะผ่านแล้วก็ได้งานนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนในเดือนสี่เมษายนเนี่ยคือทำอะไรเต็มที่แค่ไหนก็ได้ขนาดนั้นคุณทำเต็มที่คุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีสมน้ำสมเนื้อแต่ถ้าคุณไม่สนใจอะไรเลยในจังหวะที่ดวงคุณดีในเดือนเนี้ยคุณก็ได้เท่านั้นแหละแล้วก็เหลือแค่เท่านั้นแล้วอย่ามาตัดพ้อต่อว่าดวงชะตาก็แล้วกันเพราะดวงดีแต่ตัวเองไม่หมั่นเองนะคะ ทีนี้ชาวชาวราศีมีน บางเกณฑ์บางดวงชะตาบางวาสนา ระมัดระวังก่อนในเรื่องของงาน อย่ามีปัญหากับชาวต่างชาติต่างภาษา คนที่มีอายุเกิน สิบ ปีขึ้นไป เจ้าของกิจการ เจ้าของงานนะคะ ที่มีอายุเยอะคุณมีปัญหากับเขาจะส่งผลต่อหน้าที่การงานของคุณ จะส่งผลต่อครอบครัวของคุณ ถ้าคุณตกงานครอบครัวคุณจะมีปัญหาทันที อันนี้ต้องระมัดระวัง และชาวราศีมีนบางเกณฑ์บางดวงชะตา มีปัญหาในเรื่องของการพูดไม่เข้าหูหรือน้อยอกน้อยใจหรือว่า คิดอารมณ์คิดไปเองกับผู้หลักผู้ใหญ่เช่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นนะคะและเกิดการเหินห่างเกิดขึ้นจริงๆแล้วไม่มีอะไรคุณถ้าพวกราศีมีนน่ะชาวราศีมีนเกิดปัญหาเหล่านี้แล้วหันหน้าเข้าหากันทุกอย่างจะมีการปองดองและพูดคุยแล้วก็ผ่านไปได้เดือนนี้มีไพ่เดอะซันเกิดขึ้นมีจุดเกณฑ์เปลี่ยนแปลงใหม่มีจุดเปลี่ยนรอยต่อของชีวิตใหม่มีจุดเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆการนักเรียนก็มีการเปลี่ยนแปลงการสอบการทำงานได้ที่ทำงานทุกอย่างเกิดขึ้นหมดเลยในเรื่องของการงานภาพรวมการงานถือว่าดีค่ะดีสำหรับคนที่มีความพร้อมแต่คนที่ไม่มีความพร้อมอย่าโทษดวงชะตาเพราะคุณได้แค่นั้นจริงๆอืมเพราะฉะนั้นพยายามฝึกฝนตัวเองนะคะ อาชีพที่โดดเด่นของชาวราศีมีนในเดือนสี่นะคะอาชีพเด่นๆมากเลยก็คืออาชีพเนื่องเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาที่ปรึกษา consult ต่างๆหมอจิตจิตวิทยานะคะ life coach เนี่ยจะเริ่มกลับเข้ามาดีขึ้นแล้วอาชีพเกี่ยวกับเปิดโรงรับจำนำนะคะเอ่อเปิดร้านทองที่เปิดรับจำนำเปิดออมเงินทองที่เป็นเจ้าของกิจการนะก็จะมีลูกค้าวนเวียนกลับเข้ามาใหม่ร้าน gift shop นะคะที่ขายออนไลน์จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นร้านที่ เขาเรียกว่าเนอร์เซอรี่ที่เกี่ยวกับเด็กอนุบาลจะเริ่มมีลูกค้ากลับเข้ามานะคะมีเงินหมุนเวียนกลับเข้ามานี่คืองานที่โดดเด่นบางส่วนงานเท่านั้นที่หมอวาดมองเห็นนะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดน้ำติดทะเลภูเขารีสอร์ทนะคะหรือแม้กระทั่ง ภาพปั้นต่างๆตามริมน้ำริมทะเลหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะรีสอร์ทริมน้ำริมทะเลริมน้ำตกริมริมภูผาจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้เตือนไว้ก่อนแล้วก็คนที่อยู่กับบ้านนะคะจะมีข่าวดีๆกลับเข้ามาในเรื่องของเอ่อของขวัญของงานงานเขาเรียกว่าใครที่เกิดในเดือนนี้จะได้รับของขวัญที่ถูกอกถูกใจจังหวะนี้ดีนะชาวราศีมีนดีหมั่นเสริมดวงตัวเองด้วยการทำบุญเยอะๆนะคะและโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีมีนอีกหนึ่งอาชีพที่เด่นมากๆคืออาชีพช่างช่างทุกอย่างเลยช่าง ดี ไอ วาย ช่างรับช่างต่อเติมแต่ไม่ใช่รับเหมานะคะไม่ใช่รับเหมาสร้างบ้านทางหลังแต่พวกช่างที่แบบความเอ่อเขาเรียกว่าฝีมือเฉพาะด้านซ่อมรถทำประตูสลัก ช่างเฟอร์นิเจอร์ คือที่เขามีความสามารถเฉพาะตัว อันนี้ก็จะมีลูกค้ากลับเข้ามาค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง ชาวราศีมีนเดือนสี่เมษายนนี้นะคะ ชาวราศีมีนนะ จะมีการเงินที่เขาเรียกว่ามีทั้งเงินเก็บที่เกิดขึ้นนะคะ ในบางดวงชะตา แต่มักจะเป็นเงินที่สำหรับเจ้าของกิจการมากกว่าที่เป็นราศีมีน แต่เราทั่วๆไปเนี่ยก็จะคือมีเงินหมุนเวียนนะคะ แบบชนเดือนก็มีในบางดวงชะตา แล้วก็มีเหลือเก็บบ้าง แล้วมีเกณฑ์ในเรื่องของการซื้อข้าวซื้อของเยอะ มีการพบปะพูดคุยกับญาติพี่น้องเยอะนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ การขายของเก่า การต่อเติมบ้านใหม่บางส่วนเท่านั้นไม่ใช่ทั้งบ้านบางส่วนประตูบิดประตูร้าวอะไรอย่างเงี้ยมีการเปลี่ยนแปลงเสียเงินตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของการ ระมัดระวังตัวนิดนึงคือพวกโรคความดันความดันนะคะ พวกความดันต่ำความดันสูง หรือว่าโครงเครงอาจจะมีปัญหาพวกนี้ หรือใครเคยเป็นระมัดระวังเดือนนี้อาจจะกลับเข้ามานะคะ ไมเกรนนะคะ เลือดลมในตัวเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเร็ว ลุกปุ๊บวืดเลยเวียนหัวหรือล้มเลย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของฮอร์โมนในร่างกาย เรื่องของการเคลื่อนไหวอะไรเร็วๆนะคะ ไมเกรนนะคะ เลือดลมต่างๆ ความดันต่างๆ อาจจะมีปัญหาได้กลับคืนมาได้นะคะแล้วทีนี้การเงินก็จะเสียไปกับตรงนี้ด้วยเนาะ โชคลาภวาสนามีไหมไม่เด่นเท่าไหร่นะคะ มาจากการทำงานการลงมือการเสียเหงื่อล้วนๆค่ะ ชาวราศีมีนเนาะ แต่จะมีการพบปะญาติผู้ใหญ่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีการเซอร์ไพรส์กัน ถ้าไม่ได้ไปหากันก็มีการส่งของออนไลน์ซื้อของแล้วส่งให้ไปถึงหน้าประตูบ้านคือการเซอร์ไพรส์เสียเงินเสียทองตรงนี้อย่างมีความสุขค่ะนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อของมาส่งที่หน้าประตูบ้านบ่อยมากขึ้น ถี่มากขึ้น อาจจะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆปิดเทอมหรือเปล่า ชาวราศีมีนจะต้องเอ่อกินอิ่มนอนหลับอย่างมีความสุขถ้าอยู่บ้านเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ทีนี้ชาวราศีมีนบางเกณฑ์มีเกณฑ์ที่ติดติดต่อหน่วยงานแบงก์หน่วยงานสถาบันการเงินต่างๆ เพื่ออย่างที่บอกค่ะ อาจจะไปขายทองรับจำนำหรืออาจจะไปกู้กู้เพื่อเข้ามาหมุนเวียนใน ในบริษัทห้างร้านของตัวเองก็มีโอกาสเกิดขึ้นมีการเจรจาต่อรองเกิดขึ้นกับสถาบันการเงินในบางดวงชะตาด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักกันบ้าง ความรักของชาวราศีมีนนะ อ่าสามอ่าหนุ่มโสดสาวโสดชาวราศีมีนแยกคลิปค่ะละเอียดมากนะคะ จะได้ดูว่าเนื้อคู่คุณมาหรือเปล่า แต่คลิปนี้จะเป็นแบบคู่รัก คู่รักเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะที่ปองดองกันดีอยู่ มีเกณฑ์เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น สามีภรรยามีเกณฑ์ได้ลูกใหม่นะคะ มีเกณฑ์ถ้ามีความพร้อมอยากมีลูกก็มีโอกาสได้พบลูกได้พบความรักนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์การมีบุตรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของจะมีการใกล้ชิดลูกหลานมากขึ้น ก็ถือว่าภาพรวมเนี่ยไม่ค่อยทะเลาะกันสัพเพเหระมากกว่า ส่วนใหญ่จะโฟกัสกันที่ลูกอนาคตของลูก คนมีลูกหนึ่งคนมีโอกาสได้ลูกใหม่อีกเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูใน สีมงคลนะคะ สีมงคลของชาวราศีมีน นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะพูดคุยติดต่อหรือว่าคุยกับใครอะนะคะ ใส่สีนี้แล้วจะเป็นสีน้ำเมตตาเนาะของชาวราศีมีนนะคะ ก็คือสี น้ำตาลค่ะ น้ำตาล น้ำตาลเปลือกไม้นะ เปลือกไม้นะ น้ำตาลเปลือกไม้นะคะ และอีกสีหนึ่งคือสีทองเลยค่ะ สีทองเลยค่ะ เป็นสีแห่งความเป็นมงคลของชาวราศีมีนค่ะนะคะ ส่วนเลขมงคลบันดาลทรัพย์บันดาลโชคไปบวกรวมกับเลขที่ตัวเองมีอยู่นะคะ ไม่ได้สื่อหรือว่าชี้นำให้คุณต้องเสียเงินเสียทองนะคะ แต่เลขเด่นๆมีหกนะคะ มีสี่นะคะ มีสามแล้วก็มี หนึ่งค่ะหกสองสามหนึ่งนะคะหกสองสามหนึ่งนะอ่าเห็นเด่นๆอยู่ประมาณนี้นะคะไปบวกลบบวกรวมกับเลขที่บ้านของคุณกับเลขวันเดือนปีเกิดของลูกที่เกิดใหม่เด็กที่เกิดใหม่ในเดือนมีนนะคะจะส่งผลให้นำมาซึ่งโชคลาภวาสนานะคะเลขเลขตัวท้ายของอ่าบัตร บุ๊กแบงค์ที่เป็นแบงค์อะค่ะก็มีโอกาสลุ้นโชคอยู่เหมือนกันนะคะก็ลองดูว่าคุณสามารถบวกรวมบวกจับพลัดจับผลูได้หรือเปล่าเนาะทีนี้การทำบุญเสริมดวงของชาวราศีมีนที่เปี้ยงป้างดังนะคะที่เหมาะสมกับชาวราศีมีนเราไม่สนจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะเราสนว่าคุณราศีมีนและเดือนสี่นี้เมษายนนี้การทำบุญของคุณนะคะคือการปล่อยปลาปล่อยเขาเรียกว่าปล่อยสัตว์หน้าเขียงปล่อยปล่อยปลาหน้าเขียงลงสู่แม่น้ำทานน้ำใหญ่ๆนะคะทานน้ำใหญ่ๆที่เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ปล่อยปลาต้องปล่อยแบบฉลาดรู้ว่าปลาเขาอยู่ได้ไม่ใช่ปล่อยให้เขาไปตายนั่นคือการส่งเสริมการทำบุญทำบาปนะคะต้องปล่อยแล้วเขาต้องสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะอันนี้คือการทำบุญที่ถูกต้องทำบุญแบบฉลาดทำบุญแบบต่อยอดนะคะให้เขาไปเจริญลูกหลานขยับขยายสายพันธุ์ของเขาเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีความอิ่มอกอิ่มใจบุญเบ่งบานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นปล่อยปลาหน้าเขียงและต้องฉลาดคือเขาต้องมีชีวิตรอดเขาจะรอดยังไงเราไม่รู้แต่ว่าบ่อตรงนั้นน่ะ น้ำตรงนั้นน่ะมันต้องพอที่เขาจะอยู่ได้นะคะเอ่อก็คือท่าน้ำวัดนั่นแหละค่ะดีที่สุดแล้วเนาะอ่ะดังอย่างที่บอกนะคะนี่คือภาพรวมของชาวราศีมีนขอให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนดวงชะตาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นวิทยาเป็นค่าครูกันไปตอนนี้หมอวาดอาจจะทำคลิปช้าหน่อยเพราะว่ากำลังเรียนเรื่องของครูโหรอยู่ก็เป็นกำลังใจให้หมอวาดด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอวาดลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ